ครับสวัสดีครับวันนี้เจอช่างแมวครับวันนี้ก็อยู่ที่ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้ก็ มา ใช้รถมิตซูบิชิ ไททันหน้าใหม่นะครับ ตัวเตี้ยนะครับมาขนลำมันนะครับก็คือปลูก มันสำปะหลังรอบ2นะครับ รอบแรกปลูกปรากฏว่าปลูก ฝนตกครั้งเดียวนะครับหนักครั้งเดียวแล้วก็ไม่ตกอีกเลย ประมาณก็คือแล้ง1 เดือนมันเกิดดีปลูกดี20 ไร่ เกิดดีแต่ว่าฝนตกรอบเดียวแล้วไม่ตกอีกเลยปรากฏว่า ตายมากกว่าเกิดนะครับสุดท้ายก็ต้องไถดินใหม่ ก็คือในดินแดงดินภูเขาไฟนี่แหละ แล้วก็เป็นที่เช่านะครับเช่าเขาปลูกนะครับไม่ได้ที่ของตัวเอง แล้วก็วันนี้ก็มาขนลำมัน ก็นี่แหละใช้มิตซูบิชิ ตัวเตี้ยหน้าใหม่นะครับแล้วก็จะขนลำมันไปที่สวนนะครับ ไปปลูกใหม่นะครับ ปีนี้ถ้า ยังไงต้องเอาทุนคืนนะครับ <laughs> ค่าเช่าที่อะไรต่างๆบางทีการลงทุนก็มีความเสี่ยง ก็ยกโยนโยนเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ปลูกได้ขนาดไหนละ แมวก็มีหน้าที่ขน ลำมันขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวขอขนแป๊บหนึ่งนะครับ ตัว มิตซูบิชิไททันนะครับก็ ช่างแมวซื้อมาก็ใช้กับงานบรรทุกทุกวันแล้วครับ เดี๋ยวขอขนตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอขน ลำมันขึ้นอีกหน่อยครับ โอเค เราไปดูกันว่าเขาปลูกกันได้ขนาดไหนละ นะครับ ปีนี้ถ้าจะ ลำบากนะครับปลูกแล้วเกิดดีแล้ว เกิดแล้งนะครับตกไม่ต่อเนื่องก็มันก็จะตายนะครับ ในเนื้อที่ ที่เยอะนะครับ ถ้าปลูกน้อยก็ใช้สปริงเกอร์รดได้ถ้าปลูกเยอะนี่ก็ ต้องฟ้าฝนธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวขอขนอีกแป๊บนึงนะครับ โอเคครับทั้งหมดก็ขน ลำมันขึ้น หมดแล้วนะครับ ก็ขนไปแล้วนะครับนี่รอบสุดท้ายนะครับที่ถ่ายเนี่ย ก็คือขนไปแล้วก็คือ 10,000 ลำนะครับ ตอนนี้ลำมันก็อยู่ที่บาท ไอ้2.50 บาทถึง2.70 บาทนะครับ ลำมันสำปะหลังเนี่ย81 82ไอ้80 81 82ไม่แน่ใจนะครับพัน โอเคเดี๋ยวไปดูกัน นี่รอบสุดท้ายนะครับ ขนทั้งวันนะครับวันนี้ แมวลุยสวน เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาปลูกได้ขนาดไหนละ เช่าที่เขาปลูกนะนี่ ก็จ่ายค่าเช่าไม่รู้ ปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ปลูก2รอบนี่ก็ เข้าเนื้อแล้วนะครับตอนนี้ เข้าเนื้อแล้ว การทำเกษตรก็มีความเสี่ยงนะครับ เสี่ยงขาดทุนครับ ไม่ขาดทุนก็อยู่พอดีทุนนะครับบางทีก็กำไรนะครับ รอเลี้ยวนิดนึงนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะการเกษตร บางปี ถ้าฟุกก็รวยไปนะครับ ไม่ฟุกก็เข้าเนื้อนะครับ ไปกัน ตำบลภูเงินนี่แหละอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ได้มันก็เช่าเขานะครับไม่ใช่ที่ของเรา ไม่ใช่ทั้งนาเช่า นี่ก็รถที่เราออกมาใหม่ก็ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่นะครับ ขน ได้ใช้งานพูดง่ายนะครับใช้งานเต็มที่ นี่น่ากลัวนี่คนอื่นเขาปลูกนี่มันเขาโตหมดแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ตายก็นั่น ตอนนี้ก็มีปลูกข้าวโพดนะครับข้าวโพด ปลูกใหม่แล้วก็เก็บผลผลิตแล้วก็มี เนี่ยคนที่เขาเกิดดีก็ลำต้นจะโตแล้วปลูกหัวปีก็เท่านี้นะ ถ้า สูงนี่โอเคแล้วนะครับเนี่ย ก็มีมันสับปะหลังนะตอนนี้ แล้วก็มีข่าเหลือง แล้วก็ฝรั่งนะครับฝรั่ง เนี่ยมันสับปะหลังตรงนี้เขาเกิดดีนะครับ ก็คือดวงใครดวงมันนะฮะ คือที่ตอนที่แม่ปลูกก็คือตกหนักครั้งเดียวแล้วก็ไม่ตกอีกเลย1 เดือนก็ แตกหน่อมาก็โตไม่ขึ้น ไม่โต ไม่มีน้ำเลี้ยง แห้งตายนะครับ แตกตาแตกหน่อแต่ว่าก็ยืนต้นตาย เพราะว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ แล้วเจอช่วงโควิดด้วยนะครับ ฝนทิ้งช่วงด้วย โอเคตอนนี้เขามีตัด เริ่มตัดต้นยางพารานะครับ ทำสวนทุเรียนหรือเปล่านะครับ ยางพาราเริ่มตัดกันแล้วนะครับที่นี่แถวนี้ ก็คนที่ยังกรีดอยู่ก็ยังมีนะครับ แต่คนที่ตัดแล้ว ก็มี บางคนก็ตัดปลูกใหม่นะครับแล้วแต่ กรีดน้ำยางไม่ออกเขาก็ตัดปลูกใหม่กัน นี่ก็มีปลูกใหม่เหมือนกัน ข้างนี้นะครับมันสำปะหลัง ของใครเกิดแล้วก็โตแล้วก็โอเคนะครับ แต่ยังไม่โตนี่ลำบากครับเนี่ยนี่ก็เริ่มโตกันแล้วก็มีแซมนะก็มีตายนะมันแรงนะครับ ถ้าไม่ตายก็คงจะต้นเท่าสูงมากแล้ว ก็น่าจะแตกหน่อประมาณนี้นะครับคุณช่างแมว แต่ปรากฏยืนต้นตายสุดท้ายก็ต้องไถ ใหม่ ยกล่องใหม่นะครับ ก็เรียกว่า เสียสองต่อ โอเค ดูซิเขาปลูกทางไหนกันแล้ว ชมมันบรรยากาศ ไปไล่ไปสวนนะครับ ไล่มันนะครับบรรยากาศไล่มันสับปะหลัง ตำบลภูเงินนะครับ โอเค นี่ช่างแมวค้นมา รอบสุดท้ายแล้ว10,000 ลำนะครับ หมดละ กำลังปลูกอยู่นะครับเนาะ ลงไหนเนาะ เดี๋ยวไปลงฝั่งโน้นแล้วกัน ตรงนี้นะครับ ขนมาแล้วเดี๋ยว ลงตรงนี้แล้วกัน ดับเครื่อง ฝั่งนี้ก็เกิดดีนะครับถ้าเกิดดีก็จะสูงประมาณนี้ละ ปลูกตรงนี้ละ ขนนี่นะครับนี่ตัดก็ใช้นี่เครื่องตัดหญ้าตัดนะ ตัดลำมันวางท่านี้แล้วก็ตัด นี่ครับเริ่มเสียบ ปลูกเสียบนะครับ เอาเสียบไปน้องเสียบ เอาตัดโซ่กันตัดโซ่กันถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ยเขาเจ้ายังเห็นตัดได้เนี่ย อุตส่าห์ถ่ายตั้งแต่ขนเนี่ย เอาตัดให้จากมัดเนี่ย โอเคเอาเด้อนี่ เจ้าอยากรู้ว่าตัดกันยังไงเนาะบางคนเขาก็บ่รู้เนาะ มัดวางขวางนะครับ โอเคนะครับ เอาละครับตันขึ้นแล้วครับนี่ ลากกัน โอเค เอาละเอาละพูดเลยๆ ก็เสียบนะครับ30 เซน50 เซนแล้วแต่ เอาตาขึ้นเนาะ ถ่ายไปแล้ว ถ้ากูไอ้ดินแรงก็เสียบลึกหน่อยนะครับ สังเกตเอาตามันขึ้นนะครับ อย่าเอาอย่างนี้นะครับ นี้มันไม่เกิดนะครับมัน สับปะหลังเนี่ย เสียบลึกหน่อยกันแรงนะครับ50 เซน30 เซนแล้วแต่นะครับ ถ้ากันกลัวตายก็ เสียบ ทีหน่อย เนี่ยถ้าเกิดก็จะขึ้นเนี่ย ตาจะขึ้นตรงนี้ฮะ จะงอกขึ้นด้านบนนี่ฮะ เราเลยต้องหันไอ้ตรงตาขึ้นนะครับเวลาปลูกมันสำปะหลัง ก็คืออย่างนี้เขาจะงอกตรงนี้นะครับ โอเค ช่างแมวก็พาเที่ยวบรรยากาศสวนมันสำปะหลังนะครับ ช่างแมวก็ขอลุยงานต่อแล้วครับ ขน เรามันสำปะหลังต่อนะครับยังไงช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน เช่าเขาปลูกนะครับเช่าที่เขาปลูกเหมือนกัน20 ไร่นะครับ ตอนนี้ปลูก2 รอบนี่น่าจะเข้าเนื้อแล้วครับ ก็รอฟ้าฝนอีกที บางทีก็เป็นหนี้เหมือนกันนะครับเป็นหนี้ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องใช้งบประมาณลงทุนนะครับ ถ้าโชคดีก็กำไร เพราะว่าตัวนี้ต้องอาศัยฟ้าฝนนะฮะถ้าเราทำเยอะถ้าทำน้อยก็ ใช้น้ำสปริงเกอร์หรือน้ำ บาดาลหดได้นะครับ ประปาบาดาลหดได้